อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนักสอนธรรมะคนดังได้เวลาฝ่าด่านดราม่าสำคัญเมื่ออาจารย์เบียร์ดันไปตอบคำถามเรื่องสังขารสรีระไม่เน่าเปื่อยของเกจิอาจารย์บางรูปอาจารย์เบียร์ชี้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ความศักดิ์สิทธิ์ขนาดหมาแมวก็มีตัวอย่างให้เห็นว่าซากไม่เน่าไม่เปื่อยเหมือนกันทำเอาชาวพุทธลุกฮือด้วยความไม่พอใจทัวร์ลงอาจารย์เบียร์ทันทีต้องบอกว่าคำพูดนั้นเป็นสไตล์ปกติของอาจารย์เบียร์เขาสร้างตัวตนขึ้นมาจากการสอนธรรมะแบบ hardcore พูดจาดุดันโผงผางวางตำแหน่งตัวเองเหมือนเป็นคนคอยจับผิดความเชื่อทางพุทธศาสนาที่บิดเบี้ยวไปจากเดิมคนที่ชอบก็มีคนไม่ชอบก็มากเช่นกันคราวนี้ถือว่าปากของอาจารย์เบียร์พาตัวเองให้ลำบากดันไปเปรียบเปยกับเกจิอาจารย์และหมาแมวจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางว่าอาจารย์เบียร์จาบจ้วงเกินไปและก็มีพระผู้ใหญ่ออกโรงมาปราบอาจารย์เบียร์โดยเจ้าคุณประสานกล่าวว่าในฐานะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกซึ่งสรีระไม่เน่าเปื่อยรู้สึกว่าอาจารย์เบียร์ขาดสิ่งที่เรียกว่าคารวตาหรือความเคารพเจ้าคุณประสานแนะนำอาจารย์เบียร์ว่าคนจะเป็นอาจารย์สอนธรรมะคนอื่นต้องสอนตัวเองให้รู้จักคารวตาหกให้ได้เสียก่อนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพูดเอามันเอาสนุกหาคอนเทนต์โดยขาดคารวตาอาจทำให้เป็นคนก้าวร้าวแข็งกระด้างได้ต้องบอกว่ามาแรงแบบไม่ผ่อนคันเร่งอาจารย์เบียร์เย้ยบรรดาชาวเน็ตที่มาทัวร์ลงว่ามีแต่คนแก่เป็นทัวร์ฟันปลอมทัวร์ไม้เท้าพร้อมยืนยันคำเดิมซากที่ไม่เน่าเปื่อยไม่ใช่เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใดส่วนเรื่องล้มละลายอาจารย์เบียร์ก็ไม่ปฏิเสธว่าเคยถูกฟ้องล้มละลายจริงๆแต่เป็นธนาคารฟ้องไม่ใช่แฟนเก่าอย่างที่ข่าวออกมีการตั้งข้อสังเกตว่าการล้มละลายสงสัยอาจจะเป็นการล้มบนฟูกอย่างไรก็ตามใช่ว่าอาจารย์เบียร์จะไม่มีพรรคพวกยกตัวอย่างเช่นอดีตพุทธอิสระที่ชูว่าอาจารย์เบียร์นี่แหละของแท้หรือแพรรี่ไพวันก็เตือนอาจารย์เบียร์อย่างหวังดีว่าต้องระวังจุดสลบเรื่องเงินบริจาคถ้าจัดการไม่ดีอาจารย์เบียร์อาจจะบานเอาก็ได้ติดตามข่าว14แบบนี้ได้ที่คิงโพธิ์ดำ